ได้มาใหม่เหรอคันนี้
เข้าใหม่ครับ
เข้าใหม่
ตรงใหม่
เพราะอันนี้มันซ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมว่า ส่วนตัวผมชอบนะ แอร์ล็อกอะ
สวยสวย มันจะสวยตั้ง ตูดก็สวยหน้าก็สวยนะรถคันนี้
ใช่แต่มันทรงอ้วนๆนะถ้าคนไม่ชอบรถอ้วนๆก็อาจจะไม่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบ อันนี้รถกี่เดือน
รถเพิ่งจดได้4 เดือนกว่า
รถจดใช้งานได้4 เดือนนะครับ นี่
ยังใสกิ๊บนี่ดูเลยดำซอก
พี่นี่มันใหม่กิ๊กเลยนี่ ดูมาร์กโรงงาน อะไรมันไม่มี จางไม่มีเลือนเลยอะ ยังคมกริบอยู่เลยนะรถคันนี้ นี่ สุดยอดเลยอะ
155 ซีซี แล้วดู
ใช้งานไปเท่าไหร่แล้วคันนี้4 เดือน 3,000 กว่าโลก็
3,100 โล
ไม่ได้เยอะอะไรนะก็ยังกับเหมือนรถใหม่นะ ใช่ไหม
เหมือนไม่ได้ใช้เลยแหละ
เวลาขับขี่เป็นไงอารมณ์เหมือนรถใหม่เลยเนาะ แต่ผมชอบยามาฮ่าตรงที่มัน ปูดปัด ไม่ใช่ท้องเสียนะ
กำลังมากำลังแรง
ส่วนตัวชอบเหมือนกันนะแต่ผม ไม่ค่อยชินนะ ไหนลองขับให้เพื่อนๆดูหน่อย สตาร์ทยังไง
ปกติครับการสตาร์ท
ก็ปกติอ๋อโอเค ครับนิ่งๆครับใหม่กิ๊กเลย รถ4 เดือนนะครับผมเลขใหม่ 3,000 กว่าโล ก็ประหยัดเงินได้หลายบาทนะครับ พูดถึงถ้าซื้อมือสองสำหรับคนที่ต้องการประหยัดเงิน
พวกโช้คพวกอะไรมันนิ่มดีด้วยนะเวลาขับรถใหญ่ ขับเร็วนิ่งนิ่งกว่า
โชคมัน นิ่มกว่าใช่ไหม
มันจะนิ่งกว่าพวก มีโอพวกอะไรอ่ะ
อ๋อพวก
พวก
อย่างสกูปปี้อะไรพวกเนี้ยเหรอ
ฟีโน่อ่ะ เพราะว่าเครื่องมันใหญ่
เครื่องใหญ่รถใหญ่ธรรมดาครับ จะนิ่งกว่า จานเบรก
บอกราคายัง
คันนี้ราคาเท่าไหร่
49,000
49,000 บาท 49,000 บาทนะครับคันนี้ โหคุ้มนะ อย่างกับรถใหม่เลย
ดีกว่าไปซื้อมือหนึ่งแน่นอน <laughs> ถูกกว่าแน่นอน
ถูก <laughs> ไอ้ถูกกว่าอยู่แล้ว <laughs> ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้ง เบอร์ โทร ID Line ไว้ บนหน้าจอนะครับท้ายคลิปนี้
ย้ำราคาหน่อย
ราคา 49,000 บาทนะครับผม รถอยู่ชลบุรีนะผมอยู่ชลบุรีศรีราชาอยู่แถวแถวแหลมฉบัง อยู่หลังเครือสหพัฒน์นะครับส่วนใครที่ต้องการดูรถ โอเคครับส่วน ID Line นี่ add ID มานะครับถ้า add เบอร์โทรมันจะไปตกไลน์ใครก็ไม่รู้ต้อง add ID เท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมีรถใหม่มานำเสนอเรื่อยๆบางทีไม่ได้นำเสนอบ้างอะไรบ้างขาดตกไปบ้าง
เก็บไม้ขึ้น
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งล้มก่อนนะ โอเคครับ ที่เข็นเอาไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวเลขไมล์มันขึ้น <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ